สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับวันนี้ผมมาส่งต้นทุเรียนให้กับลูกค้าของเรามันจะมีพันหนามดำ กระดุมนกจิบ ลูกค้าเป็นไงบ้างครับเจอเราที่ก่อนที่เหลืองจันทร์ก่อน
ใช่ครับ ไปเจอที่ไปเจอที่เหลืองจันทร์ครับ
อ่า
ก็เห็น เห็นพันไม้สวยก็เลยก็เลยเข้ามาสอบถาม
อ่า ครับ จะซื้อไว้เลยนะบอกให้ผมมาส่ง
ซื้อไว้เลยจ่ายเงินเลย
เพราะจริงๆจริงบอกว่าเราไม่ได้อยู่ไกลกันอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็จะมีต้นมันแข็งหมดแล้วหนามดำก็แข็งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูแปลงพี่เขานี่ด้านนอกนี้นะครับ
ใช่ใช่
กี่โคกครับพี่
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบโคกนะโคกใหญ่มากโคกสี่เมตรได้ไหม
อ่า ประมาณนั้นครับ
ประมาณโคกสี่เมตรนะสามหัว
สามหัว
แนะนำหน่อยครับแนะนำมาซื้อกับผมนะครับ
ก็
<laughs>
ก็ ก็ต้องแนะนำอะครับ เพราะว่าพันธุ์ทุเรียนสวยมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็ราคาที่ที่จากสอบถามจากร้านอื่นๆ หรือร้านข้างเคียงก็ ถือว่าไม่ได้แพง
ครับ
ถือว่าไม่ได้แพงเป็นราคาปกติสมน้ำสมเนื้อมากๆครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับผมอีกทีหนึ่ง
ลีครับ
พี่หลีปกติทำอะไรครับพี่
ผมรับซื้อขี้ยาง
เราซื้อขี้ยางนะ
ใช่ใช่
ในในในวงการยาง
องค์การยาง
ยางยางเราทุเรียนบ้างนะ
ใช่ เอาทุเรียนบ้าง <laughs>
ทุเรียนบ้างนะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับ กำลังปลูกนะแล้วก็กำลังปรับที่ปลูกเลยไหมพี่วันนี้
ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้โคกมันยุบอีกหน่อย
ยังนะ ยุยหน่อยเอาเดี๋ยวเสร็จต้อง
ยังยังยังไม่ได้
ต้องต้องตีน้ำรอ
ใช่ครับ
ตีน้ำรอนะครับ
ใช่ครับปีน้ำสักอาทิตย์
สวยสวย ท่อดีมากนะผมบอกได้เลย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ